ทรายต้องอ่ะนี่ ให้โค้ชทรายลองทาบดูนะคะ
มันเก็บหน้าอกได้ดีมาก
ใช่
ใครย้วยใครย้อยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องสนใจเลยนะคะ
คือไม่ต้องกลัวเลยอันเนี้ยไม่มีนมก็ใส่แล้วดูมีนม
มันเก็บได้ อืม ใช่ ใส่แล้วมีนมเพราะว่ามันมีฟองน้ำแบบแข็งมากนะคะ
แล้วก็กกน
แล้วก็น้องก็จะเป็นบิกินี่อย่างนี้เลยผูกนะคะ
บิกินี่ อันนี้ใส่ไปที่ทะเลทะเลเรียกพี่
ทะเลเรียกพี่
ทะเลเห็นเลยอ่ะ ชัดเจนมาก สวยงามนะคะ
ใช
สีมัน่เด่นมากเนาะสีชมพูบานเย็น
ธี มชมพูชมพูนะคะใส่เป็นเดอะแก๊งได้
อันนี้ อันนี้บานเย็นเนาะ
บานเย็นบานเย็น
บานเย็นนะคะ โอเค ใครชอบตัวนี้นะคะ เซตนี้นะ เอาโค้ชชมพูบานเย็นนะ
ของโค้ชทรายมีแล้วตัวนี้
มีแล้วเหรอ
ใช่อ๋อแต่ว่าชมพูอ่อนไม่ใช่ชมพูนี้
ชมพูบานเย็นนะคะ
อันนี้ชมพูบานเย็น
ต่อไป อันนี้
อ่า
สีอะไร
ชมพูอะไรดีอ่ะกีบบัว
ไม่ อันนี้
กีบแดง